สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Life on the World เชื่อว่าบนโลกของเราใบนี้ยังคงมีสิ่งลึกลับต่างๆมากมายที่ซุกซ่อนอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในน้ำบนบกหรือแม้แต่ห้วงอวกาศและในคลิปนี้นะคะแอดได้รวบรวมเรื่องราวของการค้นพบต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกที่เรียกได้ว่าแต่ละเรื่องนี่น่าทึ่งทั้งนั้นเลยล่ะค่ะซึ่งก็ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบถึงที่มาที่ไปรวมถึงความเก่าแก่ของมันอีกด้วยซึ่งจะเป็นการค้นพบอะไรบ้างนั้นลองไปชมกันเลยค่ะ กำแพงยักษ์แห่งเท็กซัส เคยได้ยินเรื่องของกำแพงเท็กซัสกันบ้างไหมคะนี่ก็คือสิ่งก่อสร้างที่มีอายุอย่างน้อย สองแสน ถึง สี่แสน ปีที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญนะคะเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง โดยชาวนาในรัฐเท็กซัสที่กำลังขุดบ่อน้ำขึ้นในไร่ซึ่งเมื่อพวกเขานะคะขุดไปได้สักพักในระยะประมาณ เก้า เมตรก็ไปเจอเข้ากับกำแพงหินขนาดใหญ่จนพวกเขาต้องยอมแพ้เพราะไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายหินขนาดมหึมาเหล่านี้ได้และเชื่อว่านี่นะคะคืออารยธรรมโบราณที่เผ่าพันธุ์ยักษ์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการก่อสร้างในครั้งนี้ซึ่งก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในหมู่ของนักวิทยาศาสตร์ว่านี่คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำมือของมนุษย์จริงๆหรือเปล่าเพราะลักษณะหินนะคะที่คล้ายกับแม่เหล็กจึงทำให้นักสำรวจบางคนเชื่อว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เป็นได้นะคะ แบตเตอรี่โบราณแห่งกรุงแบกแดด ดูเหมือนว่าชาวเมโสโปเตเมียจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ก่อนที่มนุษย์ยุคใหม่จะค้นพบซะอีกนะคะเพราะในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ได้มีการขุดค้นพบสิ่งประดิษฐ์ลึกลับในพื้นที่ที่ไม่ไกลจากกรุงแบกแดดเท่าไหร่นักโดยมันนะคะมีลักษณะคล้ายกับภาชนะดินเผาที่มีความยาวประมาณ สิบสี่ เซนติเมตรโดยภายในนั้นนะคะประกอบไปด้วยแท่งทองแดงทรงกระบอกที่มีก้านเหล็กเสียบเอาไว้ด้านในสุดซึ่งจากการตรวจสอบนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญก็สรุปได้ว่านี่ก็คือแบตเตอรี่โบราณที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ราวๆหนึ่งโวลต์ซึ่งนั่นหมายความว่ามนุษย์สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตั้งแต่ ห้าพัน ปีมาแล้วนะคะเนี่ย เครื่องบินแกะสลักของชาวอินคา วัตถุประหลาดที่ทำมาจากทองคำของชาวอินคาที่เห็นอยู่นี้มันนะคะถูกค้นพบในประเทศโคลัมเบียซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์แห่งอารยธรรมกิมบายาที่มีอายุราวๆ หนึ่งพัน ปีมาแล้วซึ่งโดยทั่วไปนะคะจะมีขนาดประมาณ สองถึงสาม นิ้วและก็มีหน้าตานะคะที่ดูคล้ายกับเครื่องบินแบบนี้ล่ะค่ะซึ่งจะว่าไปตามความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่จักรวรรดิอินคาที่อาศัยอยู่ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ไปจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้ ร้อยสามสิบสาม จะรู้จักเครื่องบินได้ ซึ่งต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก วิศวกรเครื่องบินชาวเยอรมนีก็ได้ทำการทดสอบนะคะ สร้างแบบจำลองวัตถุดังกล่าวขึ้นมา โดยทำเป็นเครื่องบินบังคับวิทยุ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะว่ามันจะสามารถบินได้สำเร็จอีกด้วยล่ะค่ะ เอ๊ะ หรือจะเป็นไปได้ไหมคะว่าบรรพบุรุษของมนุษย์เราจะเคยขับเครื่องบินมาก่อนสองพี่น้องตระกูลไรท์กันคะ เขากวางยักษ์แห่งไอร์แลนด์ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิในปี สองพันสิบแปด ชาวประมงสองคนได้ออกเดินทางสู่น่านน้ำลอสนีสในประเทศไอร์แลนด์เหนือ ในขณะที่พวกเขานะคะกำลังดึงอวนขึ้นมานั้น พวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบเข้ากับซากของหัวกะโหลกกวางที่ยังอยู่ในสภาพสวยงาม ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆ โดยมีความยาวนะคะกว่า หก ฟุตเลยทีเดียว ซึ่งเขากวางที่ว่านี้มันคือซากของกวางยักษ์หรือกวางไอริส ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อน โดยจากการขุดพบนะคะซากฟอสซิลพบว่าพวกมันมีลำตัวสูงถึง สอง เมตร และความยาวรวมเขาที่กว้างได้ถึง สี่ เมตรเลยทีเดียว ซึ่งก็ได้มีการพบซากของกวางชนิดนี้ในทะเลสาบและก็บึงของไอร์แลนด์บ่อยครั้ง ซึ่งนั่นนะคะก็เป็นเพราะว่าสัตว์พวกนี้จะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงนั่นเองล่ะค่ะ แผ่นวงจรชีวิตโบราณ แผ่นจานนะคะที่ทำมาจากหินที่มีรูปทรงเหมือนกับแผ่นดิสโบราณ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร และหนักราวๆ สอง กิโลกรัมที่เห็นอยู่นี้ มันถูกขุดพบที่ประเทศโคลัมเบีย โดยคาดว่ามีอายุนะคะราวๆ หกพัน ปีมาแล้ว โดยทั้งสองด้านของแผ่นหินถูกแกะสลักด้วยรูปที่มองดูคล้ายกับพัฒนาการของเด็กทารกเป็นระยะระยะ ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ในท้องเลยนะคะ ซึ่งลองคิดดูนะคะว่าปัจจุบันแม้แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเองก็ยังต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัย จึงจะสามารถเห็นพัฒนาการของทารกที่อยู่ในครรภ์ได้ แต่เมื่อ หกพัน ปีก่อน มนุษย์สามารถเห็นพัฒนาการของเด็กในครรภ์ได้ยังไงกัน ซึ่งนี่แหละค่ะ ก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยจนถึงทุกวันนี้ และแม้แต่หินนะคะที่นำมาทำก็แข็งแกร่งเป็นพิเศษ จนหลายคนสงสัยว่าพวกเขาใช้กระบวนการยังไงในการประดิษฐ์หินชิ้นนี้ขึ้นมานั่นเองล่ะค่ะ สิ่งประดิษฐ์โคโซ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อนสนิทสามคนนะคะชาวแคลิฟอร์เนียในขณะที่พวกเขาได้ออกไปค้นหาจีโอดบริเวณภูเขาโคโซซึ่งหน้าตานะคะอาจจะเหมือนกับก้อนหินทั่วไปแต่น่าสนใจกว่านั้นเยอะเพราะมีโพรงข้างในนะคะที่เต็มไปด้วยคริสตัลหรือว่าผลึกที่มองดูและสวยๆแบบนี้ล่ะค่ะแต่ทว่าแทนที่พวกเขานะคะจะพบกับจีโอดพวกเขากลับค้นพบกับวัตถุประหลาดในก้อนหินแทนและก็ได้นำมันนะคะไปให้กับนักธรณีวิทยาวิเคราะห์และพบว่าหินดังกล่าวมีอายุกว่า ห้าแสน ปีมาแล้วซึ่งชิ้นส่วนของมันนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับหัวเทียนรถมากๆเลยด้วยโดยพวกเขาเชื่อว่ามันคือเทคโนโลยีสุดล้ำจากอารยธรรมโบราณแต่ผู้เชี่ยวชาญนะคะคิดว่าวัตถุข้างในหินก้อนนี้น่าจะเกิดในช่วงหลายปีหรือว่าในหลายสิบปีซะมากกว่าเพราะหัวเทียนนั้นนะคะได้ถูกคิดค้นขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่สิบเก้านั่นเองล่ะค่ะ ที่เปิดจุกไม้ก๊อกของปีศาจ ในช่วงกลางปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ที่รัฐเนบราสกาในสหรัฐอเมริกาได้มีการค้นพบสิ่งประหลาดที่ฝังอยู่ใต้ดินซึ่งมีลักษณะนะคะคล้ายกับหินขนาดใหญ่เท่ากับต้นไม้แต่บิดตัวเป็นเกลียวคล้ายกับสปริงจำนวนหลายแท่งด้วยกันโดยผู้คนนะคะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรจึงได้เรียกมันว่า Devil Corkscrew หรือที่เปิดจุกไม้ก๊อกของปีศาจนั่นเองล่ะค่ะทั้งความประหลาดและก็ชื่อที่น่ากลัวของมันจึงทำให้ชาวบ้านนะคะต่างก็พากันหวาดกลัวจนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้มาตรวจสอบมันอีกครั้งและสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นฟอสซิลของฟองน้ำจืดที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกเมื่อ ยี่สิบ ล้านปีก่อนแต่ต่อมานะคะก็เชื่อกันว่ามันอาจจะเป็นแค่ฟอสซิลซึ่งเป็นแค่รูของสัตว์ที่อยู่ใต้ดินก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันเรื่อยมาการถกเถียงนะคะได้ยุติลงหลังจากปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ก็ได้มีการค้นพบซากฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อว่าเพเลียโอแคสเตอร์หรือว่าบีเวอร์ก่อนประวัติศาสตร์ที่ก้นหลุมของที่เปิดจุกไม้ก๊อกปีศาจแท่งหนึ่งโดยมีการสันนิษฐานนะคะว่ามันเคยหากินอยู่บนโลกเมื่อ ยี่สิบสอง ล้านปีก่อนซึ่งสัตว์ชนิดนี้นะคะจะใช้การขุดอุโมงค์ใต้ดินเพื่ออาศัยและอำพรางตัวจากศัตรูนั่นเองล่ะค่ะ เรือกลไฟอาราเบีย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก เรืออาราเบียที่บรรทุกสินค้ากว่า สองร้อย ตันที่แล่นผ่านแม่น้ำมิสซูรีได้ชนเข้ากับสิ่งกีดขวางใต้น้ำทำให้เรือนะคะจมลงสู่แม่น้ำแห่งนี้ในทันทีลูกเรือและผู้โดยสารรอดชีวิตมาได้แต่สินค้าจำนวนมากก็ได้จมหายไปพร้อมกับเรือเวลาผ่านไปกว่า หนึ่งร้อย ปีนักโบราณคดีอย่างบ๊อบฮอลลีย์ก็ได้ออกตามหาเรือลำดังกล่าวโดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าของไร่ที่เชื่อว่าเรือลำดังกล่าวนั้นจมอยู่ข้างใต้ไร่ของเขาจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบแปด เรือที่หลับไหลอยู่นานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี ก็ได้โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง สมบัติจำนวนมากได้ถูกจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ โดยมีน้ำหนักรวมนะคะกว่า สองร้อย ตัน นั่นจึงทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้กลายเป็นสถานที่รวบรวมหนึ่งในคอลเลกชันวัตถุโบราณในยุคก่อนสงครามกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียกได้ว่าแอดเองนะคะ พอได้เห็นที่เขาค้นพบกันแล้ว เราเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการค้นพบกับเขาบ้างจังเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นการค้นพบอะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้ได้พบอะไรแปลกๆ ที่มีกลิ่นอายของอารยธรรมโบราณหลงเหลืออยู่บ้าง ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะคะ แต่ถ้าดียิ่งกว่าก็คงจะเป็นสมบัติล้ำค่าใช่ไหมล่ะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ แฟนเพจ Facebook ZoneGus LifeOnTheWorld กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ